มื้อนี้มาอ่อม กินอ่อม กินอ่อมเนื้อครับ ซอยเนื้อก่อน ซอยจุ ชิ้นประมาณนี้ครับ ไม่ต้องชิ้นใหญ่ ก่อไฟย่างกบ เดี๋ยวมารอชม ว่ามันแซ่บบ่ อ่ะปรุงเครื่องปรุง ผงชูรส หนึ่ง สอง สามหน่อยหนึ่ง จะใส่หลายๆมันจะแซ่บหลาย อืม มีข้าวคั่วพร้อม ใส่ข้าวคั่วหอมๆ น้ำปลา หนึ่ง สอง สาม น้ำตาลหน่อยหนึ่ง พอ อันนี้ คลุกให้เข้ากัน โคเลโคเลให้เข้ากัน นี่ มันจะแซ่บ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่า สิอร่อยขนาดไหน กดกัน
ทอดแต่บ่กินต้ม
อืม คือกันจ้ะ มาครับนี่ ไอ้ออมออมเสร็จแล้วออม นี่ แซ่บแซ่บแซ่บอืม ว้าย อืม แซ่บแซ่บ อืม อืมกินข้าวครับยังไง
ข้าวฮ้อน
อืม อืมครับ
สดน้ำ
เชฟหลุยส์ข้าวพัง
ข้าวพัง
อืม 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 เบิ่งคนให้กำลังใจ อืมคนให้กำลังใจข้างหลัง อืมคนให้กำลังใจเอา
กองบ่กลับ
ของมากลับอีก อืม ก็ให้กำลังใจ ยิ้มเปื่อยๆ อู้แซ่บเอา
เอา
มันจะล่มใส่
ออม
ออมวะ มันจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยวะเนี่ย อืม
อุ้ย
ครับครับพี่น้องครับ
อืม
อืม มาพี่น้อง นี่มีของเสริมมาอีก แหม บอกไปเจ้าพวกเจ้าจะกลืนน้ำลาย ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน
สามตัว
ไปนี่มาครับ คั่วกบ ผัดกะเพรากบครับ นี่ใส่ออมห่อนๆเมนูคลาสสิกครับ หากินยากด้วยครับนี่ คั่วกบ นี่ เป็นไงนะปา แซ่บบ่ แซ่บ ยังไง โอ้น่ะสดน้ำอื้อหือลวกปากซะแม่วะ
ขมขี้เพี้ย
อืม เบิ่งเบิ่ง
ปลาผมปีเลย
ครับนี่ ซัดคำใหญ่ๆนี่ครับ อืม อืม กระโดด อืม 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 อืม
มีไหม
ครับ